มาแล้วครับ หลังจากห่างหายไป สองสาม วันนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ มีดเหน็บดีดปลายแหลมนะครับ ทรงสวยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ แข็งแรงนะครับ ก็รักษาคมดีนะครับ เปิดคมสวยงามนะครับ ผลิตจากเหล็กแหนบ ทดสอบคมมีดครับ คมหวานๆนะครับ ทดสอบการทำงานหนักครับ ฟันท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ใหญ่ ฟันสุดแรงครับ ไม่มียั้ง นี่นะครับ ทดสอบการกินเนื้อไม้ดีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ทดสอบการรักษาคมมีดนะครับ มีดที่ดีต้องรักษาคมดีนะครับ ดูซิว่าทำงานหนักอย่างนี้มานะครับ จะคมเหมือนตอนแรกไหมนะครับ ทุกเล่มนะครับ รักษาคมดีนะครับ หลังเหนียว หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ